สวัสดีครับแฟน Shadow Fight ทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาสู้ นี่กันเลย เก็บเลเวลนะครับเมื่อกี้อัดคลิปไปแล้วแต่ มือเผลอโดน ก็เลยอันนี้ไปก่อน ก็เลยปิดคลิปไปครับ แล้วก็ อัปเดตอาวุธให้แรงๆเข้าไว้ อย่างนี้แหละที่ผมชอบเกาะก็ต้องป้องกันดีๆ อย่างนี้ด้วยอ้าว ตังไม่พอเหรอ แล้วก็ดาวกระจายยังไม่ต้องกระจายนะครับ เอ้ยเสียงอะไร มาครับเริ่มสู้อันนี้ได้เลย ห้ามล้มนะครับ มาครับต่อฮะ ห้ามเราติดพื้นนะครับ ห้ามเราล้มเด็ดขาดแต่มันล้มนี่ไม่เป็นไรโคตรขี้โกงอ่ะเห็นไหมลูสยูลุสและ ที่หลังผมจะสกัดขามันนั่ง แพ้ด่านนี้เลย เสียตากับมันไปตั้งหลายตาแล้วนะเนี่ยโถยเหลือแค่สองตา ถ้าเล่นตานี้เสร็จแล้วก็เหลือแค่ตาเดียวละ จะแทงโอ้ย จะแทงหา พี่คุณเหรอโอ้ย อ้าว ครับต่อ มันเก่งจัง โอ้ ตาย ยังโจมตีมันไม่โดนสักรอบ นั่น มันหลบเก่งอะมันฟันเก่งด้วย ฟันมัน ไม่ได้ นี่ไงฟันได้แล้ว หนึ่งรอบโหหนึ่งรอบมันก็เกือบตายแล้ว โหโจ โอ้ย จบแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ไงโอ้ยล้ม ดีใจมาก โอ้ยโหชบ จุบ โอ้กระโดดเตะหลังอีก โอ้ย ดีใจ ค่ะ ชนะ เอาละ คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าผมเสียตากับ ไอ้ ที่มันถ้าผมล้มอ่ะตาย นะอ๋อถึงว่าสิทำไม เปิด เสียงแล้วมันไม่ค่อยดังเลยโต้ แปะ ฆ่ามัน โทษนะครับเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อยว้ายจ้า พลังมันเยอะ จัง ตายแน่เลย โอ้ยขอเธออย่าเพิ่งตาย ตาย อย่างน้อยก็อัปเดตเสร็จหมดแล้วอะ โอ้ยอะไรอีกนักหนาเนี่ยโฆษณา มาตัดต่ออีกสักทีหนึ่ง ต่อเหลือตาเดียวแล้วต้องชนะให้ได้ ไอ้ตะแกเอ้ย คราวนี้ผมต้องฟันมาให้ได้ โอ้ยจ่อ เปิดมาก็ดูไม่สวยเลยอ่ะ ดูจังหวะละรู้จังหวะละดูรู้ละ เหมือนจะมันจะเปลี่ยนจังหวะนะ โดนเต็มทุกซอกทุก มันเหมือนเรารู้เหมือนมันรู้การขยับของเราทุก ครั้งเลยเห็นไหม ดูดิมันไม่เป็นไรเลยอะเรายังฟันมันไม่โดนเลยอะ โอ้โห คว่ำว่ะ นี่แหละพลังเซียนออกแล้ว ตับ ไอ้นี่มันใช้ท่าปรับเซียนมาตลอดนี่ไงเจอเซียนป่าบ้าง ป่าเราก็ใจแข็งกันไหมล่ะเฮ้ยจ้า ปรากฏว่าฉันชนะ เอ้ย เจ้า โอ้ คิดว่าดาวใจจะทำอะไรได้เหรอ นี่ไงนี่ นี่ไงนี่ โดนศอกเต็มเต็ม ตอนนี้ขอให้ชนะเถอะ มันกลับมามีอาวุธอีกแล้ว ป้ง ป้าง นัดสุดท้าย ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ เอ้า นี่ถ้าปรับเซียน จึ๊บ โอ้ย แล้วเรารอลุ้นกันนะครับหลังจากคลิปนี้จบแล้ว เอาละครับลองรอดูนะครับ ถ้าพอจะรู้แล้วครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยนะครับว่าผมชนะหรือเปล่า สำหรับวันนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ Subscribe นี่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดนะครับ Subscribe กดยัง กดแล้ว กดได้ยังถ้ากดแล้วก็สวัสดีครับกดด้วยนะ